มางาน J10 ที่เซ็นทรัลเวิลด์เจออะไรบ้าง ไปดู มาพบกับเนโร มาพบกับยูตะ มาพบกับแก๊งเกนชินอิมแพค
สวัสดีค่ะหูเถาค่ะ สวัสดีค่ะโรมินค่ะ สวัสดีค่ะอายากะค่ะ
แล้วมาพบกับตู้เต่าบินคอสเพลย์ และมาพบกับอูตะ
สวัสดีค่ะ ในสุดเราก็ได้พบกันอุตาเองนะ
แล้วนี่เราก็มาพบกับสุดยอด layer โอเค
จากไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอ
มาพบกับน้องกุละ แล้วมาพบกับอาเนียทั้งสองคน แล้วมาพบกับผีเบล
เย้ย